เอาบ่แกะบ่แกะยังแกะอยู่ลูก แกะบ่แล้วลูกเบิ่ง
ร้านหยาดกุ้งเห็นละบ่
โอ้
บ่เบิ่งแบ่งกันนะ
ย
บิปันกันน่ะ
เออเออเออ
ปันกันเด้หมอหนาวมาให้
นั่น
เป็นทุเรียนของพระอาจารย์เนาะจากวัดดอนเมืองเนาะกับแม่เจียมใจ This is the first time of her to taste ทุเรียน eating ทุเรียน
Me too.
อ่ะเอ้าอายกับท่านเคยกินวะ
บ่
<laughs> แซ่บบ่ แซ่บ <laughs> อันนี้เนาะอันนี้เป็นของฝากอานา มิซ่าเนี่ย อันนี้ของฝากอานาน้องนิว แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็น500เนาะ
แต่เราเองฮักมัน
พระอาจารย์ส้มส่งเนาะฝากมาให้
มันบ่แม่นอัน
สวัสดีพ่อพี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to Thip Channel นะพี่น้อง ซึ่งในตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาอาหารค่ำเนาะ <laughs> แล้วก็ มื้อนี้ก็พิเศษหน่อยหนึงเนาะก็
สวยหน่อยมาเลย
เลี้ยงซินดาดเนาะ อันทั้งทีมงานแล้วก็ไอ้บ่แม่นอลิเคนเลี้ยง <laughs>
ก็ได้ดอกบ่เป็นหยังดอก ใครเลี้ยงก็คือกันล่ะ
ไอ้ลิเคนเลี้ยงซินดาดทีมงานเนาะ นี่ อันนี้คือสมาชิกเนาะพี่น้อง
นะ
นี่
ไปไปเออ
เออ อันนี้คือสมาชิกเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าตอนช่วงบ่อยู่กับ
ไปดังน้ำลาวอย่าดักพัดลมไปอย่าไปดังบ้าง
บ่ได้กินเนาะสินดาด แล้วก็เลยแบบว่า
ต่อลูกเคยพลังให้เรา
มื้อนี้กินสินดาด
แล้วก็ได้
<laughs> อลิเคนเป็นสปอนเซอร์เนาะ
สบายดี มาเด้อทุกคนพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกัน
มากินข้าวนำกันเนาะอ่ะ
เทื่อที่แรกนะกินซินดาดนี่
อยู่ญี่ปุ่นก็มีบ่
โอ้ยน่าน่าน่าไหนไปให้เลย
ครั้งแรกละ จักสิแซ่บบ่แซ่บบ่ทันฮู้จักเนาะซิมก่อน
เออ
บักบ้า
ซิมสกอน ปุ่นป้าไปเลยแพนด้า
โอ้โอ้โอ้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินนำกัน
ที่ยังเป็น อย่ามันหลอดมันอย่างออก อ่ะลงลงลงมือได้อ่ะลงดาลง
มีกุ้ง มีผัก
อ่ะ
ลงรถ
ลงรถ
Go ahead, try.
อ่ะกินเลย
อันนี้กินแล้วกินข้าวอยู่กองตารางแล้ว
แมนให้อลิเคนกับน้อง
เพิ่นตัวเฮาไรนะเพิ่นให้เขากินพุ่นแล้วยังเคยบ่กินตัวนี้
แมน
<laughs>
<laughs> แทนสู้มันบ่
เออ
<laughs> ลองดูเป็นจังได
เด้อซิมมึงเด้อ มันสิเป็นแบบใด
มันบ่ทันได้สุกคัก
มันสิได้ ปีนอยู่บ่
นานา กินสินดาดฮะ
ดำมานั่งดีกว่าดำ
ฝรั่งเอิ้นหยังอ้ายลีเคน
ใส่
แนวนี้นะ
ก็บ่ฮู้จักแล้ว เขาบ่เคยกินแบบนี้ เขาว่าคือกันกับ hibachi นะ Hibachi grill แม่นบ่
สุกแล้วบ่
Is it like that?
Hibachi grill or hot pot?
ค่ะ
Hot pot. So combination of hot pot and grill.
Make with sauce.
Yeah. ลาวฮู้
โอ้
<laughs>
เฮ็ดแล้วว่าใส่ซะละ จ้ำกินก็ได้
You dip it if you want. Yeah.
แม่น
Make sure it's cooked pork. Make sure you know.
เป็นได้ทางนี้ เอาสองคนนั้นบ่กินบ่ สองคนนั้นเขาบ่กินไว้ซะ กินเขาละ นี่เนาะ ทางนี้
พวกนี้บ่ฮักษาหุ่นเด้อ
ข้าวแลง
อันนี้กินข้าวแลงสองเทื่อนี่
คนสิเอา เออ บ่ให้ต้มกุ้งครั้งนี้คนสิเอา
คนสิเอา มันใหม่นั่นแหละนี่
มือยาว ก็
ใช่
บ่แม่นไฟแฮงบ่แม่น
ไฟแฮงได้ครั้งนี้หั่นนะ
แต่มันใหม่
เด้อพี่น้อง แซ่บ
แซ่บหลาย
This is like a bacon.
เพิ่มน้ำหนัก
แซ่บ
เพิ่มน้ำหนัก
น้ำหนักลดแต่เฮิงแหละ ว่าหน้านี้น้ำหนักก็ลด
เอา มันดีตัวเหมือนบ่
ก็แฮงดีแล้วเนาะ
น้ำหนักลด
น้ำหนักลดมันก็งามอีกเนาะ แม่นบ่
Do you like it, Kalina?
Very good.
ให้มันแบบแห้งๆ ไฟบ่แฮงติบ่คำ
ก็แฮงอยู่ ก็แฮงอยู่
ทางนี้แฮงกว่าเนาะ ทางนี้บ่อยากแฮง
บักเขียบ เอ้ย บักเขียบบ่ได้ทอดแต่ว่า
นี่เอาใส่อีกอันนี้
มันก็
เออ คันมันแฮงหลายก็เอามาจึงเอามานี่ เออ
อันนี้
บ่ อันน่ะ
ซีน
หอย
Oh, you just put that one.
ข้าว
เด้อ กินกันเด้อ
แซ่บบ่เอ้ยแก้ว
แซ่บแซ่บ
บ่ได้กินแต่เฮิงเลย ซิมูนเรายังคือเก่าอยู่บ่
เออ
ไฟแฮงโพด
เนาะ เป็นน้ำมันไก่พัดลมมาจ้ะ
เออ แม่นแท้
กินเนาะ
สองขวด เอ้า มีแต่ของเฮาติบ่แห้งซะ ถึงอยู่บ่
ใส่ทางนั้นมันอยู่ใส่
เด้แห้งเลยเด้อ่ะ
เออ เริ่มแห้งละ
บ่
อย่าทิ้งแห้งเด้ออย่าเสียงหัก
<laughs> เออ
อยากห้าจุง
มันแห้งมวนแล้วเถียงหักนี่
กุ้งก็บ่ลงไปงมอยู่
มีกุ้งอยู่บ่เนี่ยอยู่นี่นะ
บ่
ลิซ่าว่าอย่าปิ้งกุ้งทั้งนั้นเขาสิกินวะ
<laughs>
เออ รู้จักความเพิ่นนะเพิ่น เออ นี่เรียกกุ้ง เอาบ่กุ้งนี่
ซากุ้งซา
อะเอาบ่เพิ่นแล่นมาละเพิ่นแล่นมา
อยากไปก็อยากไปหลินทะเลหั้นนะ
ญาติกัน
มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน
อันนี้ได้จ้ะลูก อันนี้ได้เนี่ย
เอา บ่แกะ บ่แกะ ยังแกะอยู่ลูก แกะบ่แล้วลูกเบิ่ง
ร้านหยาดกุ้งเห็นละบ่
โอ้ย
แบ่งกันนะ
บิปันกันน่ะ
แม่ แม่ แม่
ปันกันเด้มาน่ะ
เอา เอา เหนียว
อ่ะ
หยาดกุ้งกันฮะ เออ น่ะ
เอา มี
เอาเหนียว
โอ้ย ก็พอละ พอ เจ้าก็กินโลดนะ เป็นหยัง อันนี้ก็ผู้ลึกหลายเนาะ อยากได้ลูกเขยก็ได้
<laughs>
<laughs> ก็มาป้อนเฮานี่แหละ มามื้อนู้นน่ะ เออ เพิ่นย้านบ่ได้ลูกเขยบ่
อย่าลีเคนบ่ทันเคย
เออ
จักจะกันกินบัดนี้แหละ คืออัน
เออ มาอันนั้นกินอันเดียวกันก็ได้แล้ว เอาอันนี้นะ
เอานี่ออกเนาะ
เออ แล้วเอาอันนั้นเอาหมูมาใส่
เนี่ยนี่
เอามาดูหน่อย มีกะทิแดง
อย่าไปกินบุฟเฟ่ต์เด้เนาะ ไปกินเนาะ
ฮ้อนบ่ลูก
บ่กินข้าวบ่แซ่บ
เจ้าสักได้จักเข็มแล้วซั่น สองเข็ม She got second shot.
บ้านเฮาก็ซักสามนี่
บัวมาได้ซั่น ได้จักเข็ม
มันน่ะกินอีหยังซะมัน
บัวมา She got second shot and she got second shot.
อิ่มแล้วนี่ มันอิ่ม มันนั่งกู
ทีมงานบอกว่าตอนทิพย์บ่ได้อยู่ก็บ่ได้กินซี้นดาดแต่โดนแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เลยแบบว่าเลี้ยงเพิ่นเนาะ เลี้ยงทีมงาน แต่ว่าทิพย์หาเป็นคนสั่ง แต่ว่าอ้ายลีเคนนั่นเพิ่นเป็นคนจ่ายให้เนาะ เพิ่นว่าสิเป็นคนเลี้ยงเองเนาะ เลี้ยงทีมงานมื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็เลยได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะ การกินข้าวเนาะของทีมงาน หลังจากที่ก็บ่ได้รวมโตกันค่อนข้างก็โดนนานมาเติบเนาะ หลังจากที่ทิพย์ออกบ้านมาจน 1 เดือนจึงได้กลับมาฮอดเฮือนอีกครั้งหนึ่ง
ใส่ว่าใส่ไฟแรงขนาดวะ
นี่ได้ตัวนี้จนลุกขึ้นมาเลยแล้ว
<laughs>
ตีผ่าก็ได้เด้อนี่
กินไป
เออมานั่งเฮียงกันนี่บ่แม่นอิหยัง
พัดลม
<laughs> โอ้ย
I was just about to say pass me a bowl for her.
ก็มาหาผัดจังนะ
หลังจากกินข้าวแล้วกินทุเรียนต่อเนาะพี่น้องเป็นทุเรียนของพระอาจารย์เนาะจากวัดดอนเมืองเนาะกับแม่เจียมใจเพิ่นว่าเคยส่งทุเรียนมาให้แล้วฝนตกหั้นเดะตอนนั้นส่งมาเพื่อฮอดบ้านแล้วมันเละก่อนหั้นน่ะ
แม่น มันแม่น
มันเน่าแล้วทีนี้เพิ่นก็เลยฝากเงินให้เนาะ
อืม
เป็นจำนวนเงิน 4,000 บาทให้มาซื้อทุเรียน อันนี้ซื้อไปประมาณ1,000กว่าบาท แล้วก็โทรบอกเพิ่นละว่าสิซื้อรายงวดแล้วเพิ่นว่า เอาเงินไว้ใช้จ่ายอันอื่น
แม่น
ซื้อสำเร็จ
มันก็ดีแล้วเนาะ
พอได้กินโดย เพราะว่ามื้อวานนี่ค่ะซื้อและตั้มกันกับ ทางนั้น <laughs> น้องชายก็มีพระอาจารย์ส่งมาให้ซื้อทุเรียนก็เลยแบบเมื่อวานนี้ซื้อคนละซองหน่วยมาก่อนเนาะแล้วที่นี่สิถ่ายคลิปแต่ทางนั้นหาบ่ไหวกินก่อนละ แล้วก็อันนี้คือกัน
มื้อนี้ก็เบิดเลยหน่วยหนึงเด้
ตอนผ่าบ่ทันได้ถ่ายซ้ำกินไปนำแหละ
บ่ บ่โอ้ย
แม่นแต่ก็
เบิดเลยได้หน่วยหนึงค่ะ
โชคดีเด้อนี่ที่แบบเฮาซื้อซองหน่วยแต่อันนี้ได้หลายเลยแม่นบ่
แม่น มันก็ยังเหลืออยู่เนาะ
อ่ะ แล้วก็นา
ยังสองหน่วย
นาสิลองกินทุเรียนครั้งทำอิฐเนาะ
แม่น
This is the first time of her to taste ทุเรียน eating ทุเรียน
Me too.
อ่ะเอ้าอายกับท่านเคยกินวะ
บ่
<laughs> อ่ะอันนี้แม่น้องนิว อันนั้นเอาไว้ให้เพิ่นแหน่ว่าซั่นเพิ่นกินบ่ได้อะ ตอนนี้เพิ่นขับท้องมา
เอามาเอามาสิเหลีย
<laughs> ไปกินเลย
มาเบาดำทมิน
นานา
Just grab a little bit.
เอาบ้าบวงมาชักในยังอยากกินหรือบ่
เมื่อแรกแซ่บ
แล้วลองชิม
ยับมาเลยแก
<laughs>
Smells horrible.
ดมมัน
แซ่บบ่ แซ่บบ่
หอมหมด
แซ่บบ่
แซ่บ
เราว่าแซ่บก็สิแซ่บแล้ว
เออ
วันนี้เราสิกิน
อืม
บ่ได้มินบ่
อืม
บ่ได้มินว่ะตั้งตัวนี้
บ่คนน่ะมิน
มาตามผู้นี้แล้วอย่าเราผู้นี้เหม็น
อันนี้แบบว่าเฮาผ่าแล้วเฮาไปแช่ตู้เย็นไว้
อืมหวานได้เนาะ อืม
เพราะว่า
หวาน
อากาศมันร้อนแห้งตอนเฮาแกะให้มันร้อนก็เลยแบบ
อืมหวานก็แซ่บ
ไปแช่
เย็นมันสิแสบ
แซ่บอยู่
หวาน
เอาข่าวมานะแม่หมวดได้บ่
อืม
บางคนก็กินกับข้าวนะแต่เก่าหั้นกินกับข้าว
กินบ่
อืม ก็เห็นอยู่เพิ่นกินกับข้าวเทื่อนึงนะ
อืม
แม่เจ้านะ
คุณตัวกินแล้ว
ฮะ
นี่เนาะ
อืม
กินกับข้าว
แซ่บบ่
แซ่บบ่แก้ว
แซ่บ
จนปากบ่ได้จักแซ่บ
กินบ่รู้หน่อยนะ
อืม
บ่แซ่บบ่
มาให้แม่ตาย
อืม
ฮะ ทางนั้นบ่กินหรอ
ตายเลยแดนเด้แดนนอนแล้วบ่
แน่นอนแล้วบ่สบาย
บ่
แดนนอนอัน
อ๋อ
คืนนี้บ่ได้ไข่ไม่ได้อะมาหาก็มาไข่ได้
บ่
<laughs> อันนี้เพิ่นพาถือ กัน
How's it taste? It's too sweet for me. หวานโพดเฮาบ่มักกินหวาน
มาบ้านพอ
อืม
แซ่บบ่คะ
<laughs> เออจังซั่นแล้วเพิ่นจังบ่กินข้าวเพิ่นจ้องกินอันนี้โอ้ยอันนี้ก็ได้
แท้ได้
แม่น
แพนเพิ่น
แพน
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักอันอีหยังก็
เพิ่นบ่มัก
เออบ่มักกินมันนะคะ ถ้ามากันบ่มักหันบ่กินก็ได้หากิน
<laughs> แม่น
แต่ว่ามาแต่มิดหน่อยๆยิกๆ
<laughs>
บัดมาบัดเฮิงรถ
สัตว์คุณจำใจผู้เลง
อืม
วางเข้า
ตุ้งเกินเธอ
หวาน
หวานเนาะ
อืม
อันนี้ค่ะยังบ่แม่นเกรดแบบดีๆได้ค่ะ
หวาน
แม่น
ตัวดีก็นี่ก็มีวะ
แม่น
มอนก็มันก็เข้าค่ายนัวลายยังก็การยาวแข็งแข็ง
หน่วยเป็นเท่าไหร่หมื่นก็หน่วยละแสนก็ยังมีอ้ายทุเรียนอะแสนบาทหั่นน่ะ
She said it's 100,000 one. They have one that's 100,000.
อยู่ไม่กล้าก็มีบ่ทุเรียน
มีแต่แพง
แม่
แต่ว่า
แพงเลย
แต่ว่าต้องจองขามปีได้ค่ะ
บ่อืม
เอาไปกินใช่ไหม
อันนี้แต่เห็นนะบ่ได้กินจักเทื่อ
อ๋อ
What's the difference between the 70,000 and 100,000? Or like what's
Supposed to be taste better.
Supposed to be?
Yeah. You and I don't know.
<laughs>
They might know.
ล้างกล่องก็ไม่เอา
เราว่าตัว100,000กับตัว40,000หรือ50,000มันต่างกันแบบใด
อ่าเขาว่าเนื้อมันหะนี่มันจะเป็นใหญ่ๆแม่นบ่อันน่ะมันแทบจะบ่มีใหญ่เลย มันแบบคือกินไอศครีมปั่นนะ
บ่
มันสิเป็นแบบนั้นเฮาก็บ่ทันเคยกินดอกเขาว่า <laughs> แล้วก็กินมันท
She said the cheaper one that has stringy and the good one it's like paste, like ice cream.
ำมันเนื้อมันก็สินิ่มๆแบบบ่มีใหญ่อิหยังจังซี่หั้นนะแล้วก็แบบกินมันก็สิแบบสิว่าจังไดหอมๆเขาว่าได้
มันหักเหม็นก็เราเลยจะกินเลย
ทายเบิ่งได้ค่ะ
เรามักในมันบ่
มาภาษาอังกฤษเด้อ
แมลิซ่าได้บ่เห็นกินสั่น
มันบัวนะ
บ่
เขากินแห้งอันนั้น เขากินลาบมาตั้งแต่ตอนผ่าเลยนะ
บ่
ตอนผ่าหั่นแมน
กินตอนผ้าแล้วก็บ่กินแล้วนะมันนี้
พ่อโคงกินเบิดบักละลายมัน
อืม
แห้งเนาะ
นี่ชากับมัน
แข็ง
อ้าวรับแล้ว
You got this.
Yeah, no, I keep losing it.
อันนี้แบบมันอยากเละนะ
บ่อยากหวาน
มันหวานโพดค่อยนี่
หวานบ่นี่
ค่อยบ่มักหวาน
กินจืดๆเนาะ
ธรรมดา
แต่ไอศครีมค่อยก็บ่กิน
อืม
ขนมก็บ่กินอันนี้ขนมหวานโพด
เห็นแม่
เค้กค่อยก็บ่กินได้โดนจังค่อยจะกิน
นี่จับแบบนี้เลย
บ่ต้องลืมเลยมื้อวันที่ 13
I only want a little bit. Only a little bit. I'm very full.
อิ่มไล่ผลมาตอนนี้
ต่อกันเลยสามหอม
แม่นกินข้าวแล้วก็มากิน
ตามหอมแล้วเนาะ
กินซิดดานตอนยังกินอันนี้อีกด้วย I said that we eat and then we eat and then we
Yeah.
แซ่บแห้ง
Welcome to the Asian family.
กินไม่สด
Always eat. <laughs> You are Asian now. <laughs> Don't make that face.
สบายสบายเนาะเรา
อืม
แม่ป้าไว้อยู่พี่ก็จะพี่นาจะมาเอาอะไรเห็น
โอ้ยป้าบ่ได้แล้วได้ไปโรงเรียนนะจบโรงเรียนจะค่อยป้าได้ They said that to leave you here. I said no. She gotta finish school.
อยู่น้ำหน้าซอยกัน
เราสิบ่มาขอถ่ายรูปแล้วบ่เอาเราเลาะกันหน้า
เออแม่นละเนาะใช้ได้เงินหลายแล้ว
มัน40,000อยู่ว่า
แม่
มือละ4 ดอน
แม่นละ They said stay and help them with the rice farm.
ดอน10,000
They said that they'll pay you 40,000 กีบ a day. <laughs> $4 a day, you want to do that? อยู่บ่ได้ดอกเรานะ <laughs> เราเหตุการณ์นั้นมื้อนึงมันส่งนี่ระหว่างโอ้ย5-6แสนพุ่นละ
มื้อหนึงบ่
มื้อหนึงเออบ่แม่นมื้อนึงหรอก
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึง
ชั่วโมงหนึ่งหา6แสน
แสนกีบนี่
เออ
ชั่วโมงหนึ่งได้แก้ว
ชั่วโมงหนึง
ชั่วโมงหนึ่งบ่แม่นเดือนหนึ่งเด้
ชั่วโมงเหมือนมือนึงแค่ชั่วโมง
มื้อหนึ่งมี8ชั่วโมงกับ6แสนคูณ8ชั่วโมงให้
Mm,
6 8 48 Thank you 6 8 4 ล้านปลาย4ล้าน8มื้อหนึ่ง4ล้าน8มื้อหนึ่งได้แก้ว
มันได้สิมือหนึงไปเสียเพิ่นยังมือ30,000เขาว่ากูบ่มาเพราะกูเมื่อยเงินเก่ากูยังบ่ได้เพิ่นแต่แล้วมันเมื่อย
คนเมื่อยเพื่อเหตุก็ได้
เมื่อยแล้วเฮาย่างวับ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 มาผัดสิกินข้าวไปชงให้แน่
มันอยากเละหน่อยหนึงเนาะเพราะว่าธรรมดาเขากินแต่มื้อวานนี้แล้วมื้อวานนี้เขาเลิกแล้วเนาะเขาบ่ได้กิน
แม่นมาดึก
แม่เมื่อวานนี้กินเบียร์กินอันนี้บ่ได้
กินเบียร์แล้วกินอันนี้บ่ได้
แม่
เป็นวินบ่
กินแล้ว
พระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์เห็นแบบตอนน่ะส่งมาแล้วกินบ่ได้ <laughs> เพิ่นว่าเห็นแล้วน้ำตาแทบสิไหลเนาะแม่เจียมใจว่า เห็นทีมงานแกะแล้ว
เสียดายดีใจแท้ที่ว่าเห็นบักทุเรียนมาเพราะว่า
งาม
ขอโทษบอกเลยเจ้าของ
แม่นเตือนก็
เจ้าของหมูทุเรียน
เอาโทษเลยเด้ตอน
ผากมาเด้นแล้วมันเนาะมันอับ
แม่น
มันอยู่ในแก๊สมันหอนใจใช้ยาเต่งสนั่นหวันไหว
They're talking about how it gets rotten fast if it's in the bag and stuff.
แล้วกินไปหลายๆเนาะแล้วมันอ้วนเนาะ
And then if you eat this with
อันนี้เพราะว่า
beer or alcohol, you
เพิ่นกินอยู่ล่างกล่องปะเนี่ยเนาะตั้งแต่ตอนเช้านะ
กินไปติดเปลือกมันเลย
ข้ามมาก็ถือว่าได้หลาย
สามหมาก
พาบัวได้
อันนี้ซ่องหมากเลยเนี่ย
ช่องหมาก
แม่น
แดงหมดไปแล้วมัน
แต่พาขึ้นมา
มันไม่ได้กินทุเรียน
มันช่องหมาก
แซ่บบ่บ่แซ่บเนาะฮักแต่กิน
ถามมันผ่อง
<laughs> อิ่มแล้วก็กินอีก
เมื่อนั้นแม่จำใจซื้อให้กินนะคนละถาดกับตัน
บ่
ตันถ้ากินเบียร์กินบ่ได้เฮากินผู้เดียว <laughs> หากินบ่หมดน้ำลายเนาะมื้อนั้นนะก็ตื่นเช้ามาไปนั่งกินหน้าสนามบินอีก
On that day in Thailand, they have this, but Dun was drinking, so she couldn't eat, so she ate it all herself.
ไปหาแม่อำพรเพิ่นก็ซื้อให้กินเนาะพี่วิรพงศ์ก็ซื้อให้กินมื้อนั้นไปตลาดอันนั้นก็ไปเดินซื้อกินอีก
The two people, guy that helped her go around town,
แล้วว่ากินแล้วอ้วนไว้ให้กินนี่ฮะ อ้วนไว้
and then another lady that came to meet her.
มากินมะเขือเลี่ยนน้ำหนักขึ้นไว้ต้อง
ปีหนึงกินเทื่อหนึงก็สิขึ้นไหวใช่บ่
อืม
เอาบ่เล็กเพราะว่าคันได้กินนั่นน้ำหนักขึ้นหลาย
บ่
ดอกคุมือกาคันได้กินมันมีตุ่มได้แก้ว
เอาเบิ่งใส่น้ำหนักขึ้นก็
ก็ยังบอกแม่นนั่นเขาก็ว่าสิเว้าคือกัน
อันนี้เนาะ อันนี้เป็นของฝากอานานิซ่าเนี่ย อันนี้ของฝากอานาน้องนิวเนาะ อันนั้นนะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะผู้ฝากมาให้
ไปส่งขอบใจเพิ่นเรียบร้อย
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอให้บุญขำบุญสู้
เอาหมด
ขอบคุณแม่ใหญ่หลายๆเด้อส่งเงินมาให้ลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮงค้าขายกะให้รวยๆเฮงๆขายดิบขายดีทุกมื้อเด้อ สาธุ
เอาแสดงว่าหูมันเลย <laughs> เพิ่นแจ้งแล้วเนาะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็น500เนาะ
ตาเราเองฮักมัน
พระอาจารย์ส้มส่งเนาะฝากมาให้เทปูนของรถ 1,000 แล้วก็
มันบ่แม่นอันเปลี่ยนนะมันฮัก ตาเราเองแบบนั้น
ให้
นิซ่า
เด็กๆเนาะนิซ่าเนาะ500 บาทเนาะตอนนั้นพอดีไปก่อนบ่ทันได้ให้เนาะ
อันหนึ่งแต่ละอันละเบื้อง
ให้เป็นที่เรียบร้อย
เอิไปส่งเราเลย
ขอบใจหลายๆเด้อหลวงตาที่ฝากเงินค่านมมาให้นิชาก็ขอให้หลวงตาอยู่ดีมีแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเจริญก้าวหน้าสาธุ
เราก็ยังมีเวียกอยู่
แต่อีว่าไม่นี่คืออึดอัดว่ายัง
นั่งเดียดดูเด้อเมื่อยก็ดิ
อ่ะมืดแล้วแม่นบ่
เดียดไปโลด
ตอนนี้ก็ถือว่าอานาแล้วเนาะสำหรับอานา ภารกิจ <laughs> บ่แม่นภารกิจ แล้วได้กินเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับทุเรียนเนาะซื้อมาให้ทีมงานแต่ว่ามื้อนี้มาบ่ครบมื้อวานนี้เพิ่นมาครบผัด กินเบียร์เนาะก็เลยแบบกินบ่ได้เนาะมื้อวานนี้ก็เลยแบบกินมื้อนี้แต่ว่าทีมงานมาน้อยเดียวทีมงานผัด
ไปเมื่อไรคือเมื่อใส่ตู้เด้อ
อันนี้เนาะเพิ่นไปซักวัคซีนมาแล้วเพิ่นแพ้วัคซีนเนาะก็เลยแบบว่า เพลียเนาะบ่ทันได้กินนำเฮาเนาะสำหรับทุเรียน มีแต่แม่แก้วกินนำแดนนอน <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับพระอาจารย์และก็แม่เจียมใจเนาะที่ว่า ส่งเงินมาให้เพื่อให้ได้ซื้อทุเรียนแล้วก็ขอบคุณแม่อำพรแล้วก็ขอบคุณพี่วีรพงษ์แล้วก็ขอบคุณ พี่น้องทุกคนเนาะที่ว่าช่วยเหลือที่ตอนที่ว่าไปเที่ยวอยู่ประเทศไทยต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเนาะขอขอบคุณขอบใจหลายฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ <laughs> ก็มื้ออื่นก็สิได้เดินทางต่อเนาะพี่น้องก็ ดีใจหลายที่ว่า ได้ออกประเทศแล้วในรอบ3ปีเนาะหลังจากที่บ่ได้ออกมาเนิ่นนานเนาะ <laughs> ก็คือแบบได้ไปเห็นอิหยังใหม่ๆแล้วก็ได้ คือตอนไปก็บ่คิดว่าแฟนคลับสิต้อนรับเราดีปานนั้นอะนะ
<laughs> แม่น
พอไปแล้วก็โอ้แบบจัดเวลาบ่ทันเลยบางคนก็อยากเจอแต่บ่ได้เจอก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าทิพย์ได้ไปข้างหน้าก็เดี๋ยวสิแจ้งแผนละเอียดก่อนแล้วก็จึงสิได้ไปเนาะเพราะว่าไปครั้งนี้เราก็แบบไปลองทางไปเบิ่งไปด่านเปิดเนาะ ก็บ่คิดว่าสิมีคนมาต้อนรับเราเด้ก็เลยแบบว่าจัดเวลาบ่ได้แล้วก็
แม่น บ่ทัน
ระยะเวลาเนาะโดยมันน้อยโพด <laughs> ก็ คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณหลายๆทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการช่วยเหลือเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับตอนนี้สบายดี